โลโลโลได้ยินปะน่าจะได้ยินแหละ ดังขนาดนี้ มาวันนี้เมนูของเราก็คือ หม่าล่านะครับแล้วก็วิว บ้านๆนะให้ดูวิวก่อน นี่บ้านๆเขาอย่างนี้ ปึ๊บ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 ปั๊บปุ๊บ โอเควิวอย่างนี้ บ้านๆแล้วก็พร้อมกับตัวขาตั้งกล้องที่กำลังสั่งนะแต่ว่า แค่กำลังสั่งอ่ะคือยังไม่มีขาตั้งนะกล้องก็อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะ จะอยู่ในหัวเรื่องท้ายสุดนะหัวเรื่อง อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะวันนี้สั่งมาเป็น หม่าล่านะแล้วก็จะมาพูดประวัติหม่าล่าคร่าวๆจริงๆอ่ะเขียนสคริปต์ไว้ละแต่ว่า นี่มันยาวอ่ะ แล้วก็ไฮไลท์ไปแล้วอ่ะไม่ใช่หม่าล่าแล้วกัน วันนี้สั่งมาเป็นหม่าล่ามันวัว หม่าล่ามันวัวไปที่ร้านเลยนะแล้วสั่งว่าหม่าล่ามันวัว ไม่รู้ว่าหน้าตามันจะยังน่ากินหรือเปล่าใส่เส้นมาม่าใส่หมูใส่นู่นใส่นี่ ตาดะโอ้โหเส้นโคตรอืดตอนนี้ เส้นมาม่าโคตรอืดทุกคน มันคงดูไม่น่ากินแล้วมั้ง มันคงดูไม่น่ากินแล้วมั้งคงนะ อ่ะหม่าล่าประวัติคร่าวๆนะเอาแบบสั้นๆง่ายๆนะใครอยากรู้เพิ่มเติมก็น่าจะมีช่องทำอยู่มั้งประวัติหม่าล่า จุดเริ่มต้นของมันอยู่ที่มณฑลเสฉวนนะคือ มันเป็นอาหารชนชั้นแรงงานน่ะและเขาตอนนั้นเขาเชื่อกันว่าการใส่สมุนไพรที่เยอะเนี่ยจะทำให้ เก็บรักษาอาหารนะได้ดีขึ้นก็คือเก็บไว้ได้นานว่างั้นเถอะ คร่าวๆนะ จริงๆผมก็ไม่รู้หรอก วันนี้ดึกไปหน่อยนะแล้วก็ยุงเยอะด้วยผมอาจจะต้องย้ายที่นะเพราะว่าไม่ไหวจริงยุงเยอะ ใครชอบหม่าล่าก็อย่าลืมเม้นต์มาด้วยล่ะผมคนนึงนะที่ตอนแรกไม่เอานะไม่กินหม่าล่านะอาหารจีน ไม่เอานะ จนมีแฟนเนี่ยแฟนชอบกินหม่าล่ามากจนตอนนี้จะพูดจีนได้แล้วนะ <laughs> จริง จริงนะ การกินหม่าล่าเนี่ย มาเริ่มกันด้วยที่ เรื่องแรกนะ เรื่องพระนะโอ้โหประเด็นร้อนนะช่วงนี้เรื่องพระเนี่ยจริงๆก็ไม่อยากพูดหรอกเพราะว่าเดี๋ยว กลัวดราม่าแต่จะพยายามใช้คำที่ซอฟต์ที่สุดนะ ถ้าใครตามข่าวช่วงนี้นะพระ เราจะเห็นเลยว่าแบบมีแบบ นู่นนี่ยุ่งสีกาเอ่ยเรื่องเงินเอ่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่ใช่แค่พระแม่ชีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ ภาพรวมเนี่ยก็อย่างว่าแหละ คือครูประถมผมอะเคยพูดไว้นะว่าแบบ ถ้าย้อนไปตอนประถมนะก็ประมาณ10กว่าปีอะ15ปีแล้วมั้ง ย้อนไปอะครูผมก็บอกว่าเนี่ยเวลาจะไหว้พระ เราต้องไหว้ที่ผ้าเหลือง บางทีอะไหว้ที่ตัวบุคคลอะเราไม่รู้ว่าพระคนนั้นอะดีหรือไม่ดีเพราะคือเราแค่ไปทำบุญให้สังฆทาน พระแล้วก็จบมาไม่ได้อยู่กับพระตลอดเวลาเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงโกงบัญชีของวัดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เวลาไหว้พระเราก็ต้อง ไหว้ที่ผ้าเหลืองเนาะใครที่เป็นชาวพุทธนะใครที่เป็น <laughs> ศาสนาอื่นก็ ฟังไว้ฟังรู้ไว้ใช่ว่าเนาะ <laughs> รู้ไว้ใช่ว่า เอาจริงอร่อยดีนะ น่าจะชอบแล้วมั้งอย่างเงี้ย แล้วก็ ผมเนี่ยเคยพูดเล่นๆกับพ่อนะว่าแบบ ถ้าไม่มีตังค์ไม่มีงานทำเนี่ยเดี๋ยวจะไปบวชนะเพราะว่ารู้สึกว่ารายได้ดีตอนนั้น น่าจะเพิ่งจบใหม่ๆก็ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆซึ่ง ในความพูดเล่นนั้นน่ะผมว่ามันมีความจริงอยู่นะ คือไม่ว่าจะสมัยไหนอะ แล้วอย่างที่มีคนสัมภาษณ์ป้าคนหนึ่งอะที่บอกว่า บาปบุญอ่ะมีจริงเหรอเคยเห็นไหมบาปอ่ะบาปจริงๆอ่ะ เจ้าอาวาสที่โกงตังวัดอ่ะ ถ้าไปสืบดูดีๆอ่ะมีเยอะมาก นี่สำหรับคนที่โกงนะสำหรับคนที่ดีนี่ผมไม่ยุ่งนะคนดีก็พระที่ดีก็ดี คือสิ่งที่ผมจะสื่อนี่ก็คือเรื่องพระเนี่ยคนน่ะมองเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆอ่ะ ขับรถ ไปที่ไหนเราก็ต้องเจออย่างน้อยสักวัด2วัด3วัด คือสิ่งแบบนี้มันเป็นปัจจัยทั้งหมดเลย ผมแค่รู้สึกว่า หรือว่าเราต้อง <laughs> ปฏิวัติวงการสงฆ์ครั้งใหญ่แต่เราผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะไม่รู้เรื่องอินไซต์หรอกนะ อย่างที่ผมพูดกับพ่อมาตอนนั้นว่าไม่มีตังก็ไปบวชดีกว่าเป็นพระนี่รวยจะตายสึกออกมานี่ มีเงินนู่นนี่นั่นก็ อาจจะเป็นคำพูดที่แรงดูแรงไปหน่อยนะแต่ว่าผมว่ามันก็มีจริงส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าเงินญาติโยมนู่นนี่นั่นคนเก็บบัญชีจริงๆมันต้องทำเป็นแบบบัญชีนู่นนี่นั่นเนาะมีบัญชีจริงๆอาจจะเป็นของภาครัฐไปดูแลอะไรเงี้ยมันจะได้แบบแต่ก็ถ้าภาครัฐไปดูแลก็ต้องเสียภาษีให้เพิ่มอีกเนาะ ยาว เรื่องมันยาว เอาเป็นว่า ฟังคำผมไว้แล้วกัน ไหว้ผ้าเหลือง ดีที่สุด นะ ไหว้ผ้าเหลือง ดีที่สุด ตัวบุคคลเราไม่รู้พระที่มีชื่อเสียงอะบางทีอะเราไม่ได้อยู่กับท่าน ไม่ได้อยู่กับพระองค์นั้นๆรูปนั้นๆบ่อย เราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไงเราแค่รู้ว่าเขามีชื่อเสียงเขามีความขลังด้านนู้นด้านนี้แจกหวยอะไรเงี้ย เนาะ เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ การประนีประนอม การทำบุญเงี้ยคนไทยชอบ เอาเป็นว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เกี่ยวไหมอะไม่เกี่ยวหรอกแต่ตอนนี้หน้าผมมืดมาก ได้อยู่แหละ กินท่ามกลางแสงเทียน มาเรื่องต่อไป เรื่องต่อไปก็เป็นประเด็นที่แบบโหถ้าใครเล่น TikTok Facebook หรือแม้กระทั่ง YouTube เนี่ย ผมว่าเจอแน่นอนนะ เจ๊หง เฮ้ย เจ๊หง เจ๊หงเป็นใครอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะเจ๊หงอ่ะก็เป็น เหมือนเป็นแบบ ผู้ชายอ่ะหรือว่าเขาเป็น LGBT นะเราก็ไม่รู้ได้ คือแบบว่าตั้งกล้องไว้แล้วก็หลอกให้ผู้ชายอ่ะมาแบบมีอะไรด้วยทั้งที่ผู้ชาย ไม่รู้ว่ามีกล้องอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ เจ๊หงประเด็น ที่แบบว่าคนตอนนี้เอาไปล้อไปมีมกันหมดเลยบางคนขึ้นแคปชั่นว่า บางทีเราก็รู้ได้เลยว่าผู้ชายชอบของฟรีอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะอันนี้เช่นนะเช่นคนที่เอาแคปชั่นมาขึ้นนะ เราก็รู้เลยผู้ชายชอบของฟรีซึ่งบางมีทั้งหน้าตาดีหน้าตาไม่ดีนะใครที่ดูแล้วอะ ในมุมของผู้ชายผมว่า ประเด็นเนี้ย หมายถึงเจ๊หงนะไม่ใช่แคปชั่นตะกี้นะ เจ๊หงคือ ผู้ชายมีรสนิยมชอบของแปลกไหม ก็ รู้สึกว่าอาจจะเอียงไปทางอยากรู้อยากลองมากกว่าที่จะชอบของแปลกจริงๆนะผมรู้สึกว่านะ รวมกระทั่งผู้หญิงก็ตามนะผมก็คิดว่าแบบนี้นะ รู้สึกว่าเอ้ยชอบของแปลกนู่นนี่นั่น คลิปเป็นพันน่ะทุกคนแล้วผมดูแล้วบางคลิปนะผู้ชายบางคนหน้าตาดีขาวมาก คือแบบโอ้โห แต่เนื้อในมันจริงๆอ่ะก็มีประเด็นที่แบบว่าเจ๊หงเป็นคนแบบ พูดเพราะพูดอ่อนโยนโน้มน้าวเก่ง ซึ่งผู้หญิงบางคน ก็ไม่ได้พูดเก่งไม่ได้พูดดีไง หมายถึงในโซเชียลนะ เขาอาจจะไม่มีเสน่ห์ในด้านนี้ แต่เขาไปมีเสน่ห์ในด้านอื่น เช่นการทำงาน ลุคดูมั่นใจอะไรอย่างนี้ก็แล้วไป แต่ว่าการพิมพ์แชทการอะไรอย่างนี้ ผู้ชายที่โดนตกก็ น่าจะโดนตกด้วยประมาณนี้ที่แบบว่า หยอดคำหวานแบบเป็นคนแบบดีอะไรอย่างเงี้ย เวลาต้องมีอะไรกับเจ๊หงอ่ะก็ต้องเอาผลไม้ไปให้เจ๊นะ ไม่ต้องอุ๊ยไฟกระพริบไหมดูรู้สึกว่าปวดตาไหมอ่ะเปลี่ยนมุม มันโคตรมืดเลย มุมนี้เป็นไง มุมนี้ก็สว่างหน่อย โหอยากให้ดูกล้องผมตอนนี้มาก อยากให้ดูกล้องผมตอนนี้แล้วหน้าผมแดงมากตอนนี้คือแบบเหมือนเขินอะ เดี๋ยวจะถ่าย ก็จบประเด็น จบหรือยังจบแล้วประเด็นเจ๊หงอ่ะไม่มีอะไรมากประเด็นเจ๊หง ก็แค่อยากจะให้รู้ว่าอย่าเป็นทาสของ โซเชียลมีเดียไม่ว่า คือที่เป็นห่วงจริงๆก็คือพวกเยาวชนเนาะที่แบบอาจจะโดนแบบโดนหลอกโดนอะไรอย่างเงี้ยในอินเทอร์เน็ต เขาพิมพ์อะไรเขาพิมพ์อะไรก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าไปเจอจริงๆหน้างานบางทีแบบ ร้ายกว่าเจ๊หงเนี่ยมารสุขิตเนี่ยพวก ซาดิสอะไรอย่างเงี้ยพวกทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยจบเลยนะ แรกๆก็หวานในแชทนะโผล่มาก็บุ้มนะจบเลย รู้หน้าไม่รู้ใจนะคำนี้ น่าจะไม่ต่างจากนี้ละ เรื่องเจ๊หง มาเรื่องสุดท้าย ก็อยากจะพูดถึงความเพอร์เฟกของมนุษย์นะ เรื่องนี้มีคนเคยพอดแคสต์ไว้ว่าแบบมนุษย์ทุกคนไม่เพอร์เฟกนะก็ อย่างเช่นวิดีโอนี้นะมีมุมมืดมีนู่นกล้องไม่มีขาตั้งยุงกัดแต่ว่าขอทนถ่ายให้มันจบๆตอนนี้เลย ได้ไหม ผมรู้สึกว่า มันจริงนะคำนี้ มนุษย์ทุกคนไม่เพอร์เฟกแล้วกล้องวิดีโอที่ผม ถ่ายอยู่เนี่ย แม่งก็ ผมน่าจะลืมปรับว่ามัน ปิดภาพทุก5นาทีผมเลยไม่เห็นตัวเองทุก5นาทีผมเลยต้องเอามือมาปัดเนี่ยทุก5นาที คลิปนี้ก็15นาทีกว่า คือถ้าคุณอยากเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือว่าอยากจะทำอะไร ที่มันรู้สึกว่า มันจะอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเนี้ยผมแนะนำให้ทำเลยนะ จริงๆคลิปนี้ควรจะถ่ายไว้ตั้งนานแล้วเป็นปีแล้วแต่ว่า ผมก็เพิ่งมาถ่ายแต่ก็อย่างน้อยก็มีข้อดีนะเพราะว่าผมได้ส่องสมประสบการณ์ การพูดการชักนำคน หรืออาจจะดีก็ได้ที่ผมเริ่มตอนนี้แต่แนะนำว่าเริ่มเลย เราจะได้รู้ข้อดีข้อเสีย ให้สิ่งที่เราทำไปจริงๆว่าเอ้ยสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราทำเนี่ย มันตรงกันขนาดนั้นหรือเปล่า ซึ่งผมก็กินข้าวไม่หมดอีกอะ พูดจบเรื่องละ เพราะฉะนั้นฝากถึงทุกคนนะ มนุษย์ทุกคนบนโลกย่อมไม่เพอร์เฟกต์นะ ทำสิ่งที่เราอยากทำนะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ดูเล็บผมก็ไม่ได้ตัดเห็นไหม หนวดผมก็ไม่ได้โกน แค่อยากจะ record นะ จริงๆอ่ะผมอ่ะ record ผ่าน iPhone แล้วมัน ถ้าเกิน15นาทีมันก็ร้อนแล้วอ่ะผมก็เลยแบบรอกล้องรอจนถึงวันเนี้ย เพิ่งได้ทำคอนเทนต์ พูดยาวๆหน้ากล้อง อ้อลืมมีแขกรับเชิญ น้องกระต่าย โอเค วันนี้น่าจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคน มีความสุขในทุกๆวันเติบโตในทุกๆชีวิตก้าวของชีวิตนะ จะพยายามทำคลิปให้บ่อยที่สุดแต่ก็คิดอยู่ว่าเอ้ยคลิปมันจะทำบ่อยได้ไงในเมื่อเรา พูดสิ่งที่อยากพูดไป เกือบจะหมดแล้วมันจะมีอะไรพูดอีกวะ คลิปหน้าก็อาจจะเป็นแค่เรื่องดราม่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่หน้าผมดำมากก็ทนดูไปก่อนแล้วกัน นะโอเคทุกคน บายไม่มีอะไรแล้วมั้ง ถ้ามีเดี๋ยวพิมพ์เอา ไปเจอกัน ทำอะไรวะ ลืมไปมาอยู่นี่ และที่ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ขอบคุณมากอันนี้ ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะว่า รีวิวไอ้ตัวไอ้ Pink Lady นะเผื่อใครไม่รู้จะกินอะไรอยากกินอะไรใหม่ๆนะ Pink Lady เขาเคลมว่าเป็นน้ำ เครื่องดื่มอัดก๊าซ ทับทิมผสมมะนาว original อันนี้ผมเอารสนี้มานะไอ้ทับทิมมะนาวอ่ะชิมเลย เสียเวลา ทับทิมมะนาวโซดา โอเค โอเคใครที่ จะ diet กินคีโตนะไม่แนะนำนะแต่ว่าใครหาอะไรกินใหม่ๆก็โอเครสทับทิมมะนาวทั่วไป โอเคกูดผ่านจบคลิปละจริงๆแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมนะบ๊ายบาย